สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่ใน Fisch อีกแล้ว มี update วาเลนไทน์มานะครับ แล้วก็ update ภูเขาไฟระเบิดอะไรสักอย่าง volcano นะครับ เราไม่อ่าน เราปิดไปเลย ตอนนี้เล่นไม่ทันแล้วนะครับว่าอันไหนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอกลับไปเกาะหลักก่อนสิ เมื่อกี้เหมือนจะมีข้างล่างขึ้นอะไร เอออันนี้วาเลนไทน์อีเวนต์ครับ สวัสดีมีอะไร ขอคุยด้วยหน่อย ฮะอ๋อ เราสามารถเลือกได้หนึ่งคนเหรอ เลือกคนในเซิร์ฟได้หนึ่งคนครับ แล้วก็จับปลาให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วก็จะเอามารวมกันเป็นคะแนนไป พอครบ ห้าพัน คะแนนก็จะได้เรือนะครับ เรือเป็ด ของรางวัลก็ตามนี้เลย อันนี้น่าจะเป็น bobber นะ ทั้งสองอัน โอเค วาเลนไทน์น่าจะมีแค่นี้นะ ตรงนี้มี Volcanic Bundle ครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux เอ๊ะ มันมีหนามอะไรงอกออกมาหรือเปล่าตรงนี้ เดี๋ยวนะ ข้างล่างนี่คือเขาจับปลาที่ภูเขาไฟใช่ไหม ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนขอเอาเรือไปก่อนนะครับ ขับเรือออกมา อยู่ตรงไหนเอ่ย Volcanic ถ้าเป็นภูเขาไฟน่าจะเป็น Lost Ridge ปะ หรือไม่ก็ Forsaken ครับ ใช่ตรงนี้หรือเปล่าเอ้ย ตรงนี้จริงด้วย Lost Ridge Bay ครับ ภูเขาไฟปะทุ ว้าว คนตกเยอะมาก ขอใช้เรดาร์หน่อยแล้วกันนะ คือตกตรงไหนก็ได้เหรอ อันนี้ อุ๊ย อ๋อ เป็นน้ำธรรมดาใช่ไหม ตกใจ นึกว่าตกไปแล้วจะตายเลย เฮ้ย ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ฟิเนียสกลับมาแล้วครับ สวัสดี ด็อกเตอร์ quest คุณคุณภาพเสมอ อ้าว ทำไมคุยไม่ได้ สวัสดี ด็อกเตอร์ ผมคุยกับคุณไม่ได้ ไม่เป็นไร ลองตกดูก่อนแล้วกัน เราใช้เป็นเบ็ด Tempest Rod นะครับ จากคลิปที่แล้ว คุณภาพดีเหลือเกิน อุ้ย อย่าบอกนะว่ามาเลยนะ มาไวไปเปล่า ฮึบ ไพโลไป อ๋อ เป็นปลา limited นะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมแสงมันสว่างอย่างนี้ อุ้ย เดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรขึ้น ลบเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีนะใส่แบบนี้มา Resilient สี่สิบ Perfect ได้หรือเปล่า น่าจะตัวหายาก อุ้ย โอ้โห แล้วหลุดเลย จริงๆมันน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเบ็ดเรามันมีความสามารถบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Progress Speed ไง อันนี้เราก็เลยได้เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้น่าจะหายากสุดแล้วหรือเปล่า อุ้ย อะไรเนี่ย Ash Cloud Anchor Fish ครับ คืออะไรเอ่ย หน้าตาดูธรรมดามากนะครับ เราสามารถคุยกับด็อกเตอร์ได้ยัง ยังไม่ได้เหรอ มันเป็น quest เลยนะ มา เรามาดูราคาดีกว่า ตัวแรกนะครับ ไพโลไปนี่ไม่ลดเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่เท่าไหร่ สามร้อยแปดสิบเก้า ไม่แปลกใจนะครับ จับง่ายดี อันนี้เป็นตัวลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าไม่มี mutation นะ อ่ะ ลองดูแล้วกัน ตาฝาดปะเนี่ย สองหมื่นสามพัน ปลาเปล่าๆ น้ำหนักปกติ ไม่มีการกลายพันธุ์ สองหมื่นสามพันสี่สิบแปด ซี เอส What นี่มันแหล่งฟาร์มเงินชัดๆเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย ทำไมมันแพงได้ขนาดนี้ ตัวเดียว สองหมื่น ถ้างั้นแล้วก็ ถ้างั้นแล้วก็ผมใส่อันนี้ Heaven Rod นะครับ เราก็จะสามารถคูณห้าให้ราคาปลาได้ใช่ไหม ถ้างั้น มันก็จะเป็น หนึ่งแสนตามทฤษฎีนะครับ ตามทฤษฎีที่ผมได้ว่าไว้ ก่อนนี้มันพักที่ไหนนะ เดี๋ยวผมจะรีก่อนนะครับ เพราะว่าผมคุยกับคนทำ quest ไม่ได้ โอ้ อยู่นี่นี่เอง อยู่หน้าเกาะเลย คุณครับ ขอพักหน่อยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมาก เอ้ย โอ้โห อันนี้บินให้เห็นเลย โชว์อภินิหารเลย คุณไม่ได้ เป็นเพราะอะไร หรือเพราะว่าเรามี quest อยู่แล้วหรือเปล่า น่าจะเป็นเพราะผมรับ quest ไว้นะครับ สองอัน ไม่เป็นไร ถ้างั้นเรามาพิสูจน์ทฤษฎีนี้ดีกว่า ว่าปลาตัวละแสนจริงหรือเปล่า ไป Heaven Rod นะครับ ไม่รู้ว่าได้ง่ายหรือเปล่านะ เพราะเมื่อกี้เราตกสองทีเองได้นะครับ อันนี้ก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่ามันติด mutation หรือเปล่าด้วยนะ สีลาวานี่มันสว่างจ้าซะเหลือเกินนะครับ ไม่เห็นเลยว่าเราตกได้ตัวอะไร อู้ อันนี้เป็นสกูตตี้แซลมอนครับ ตัวใหม่ อ่ะ เดี๋ยวขอดู bestiary ก่อนว่ามีกี่ตัวนะครับ Ashfall อุ้ย เยอะอยู่นะ เก้าตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูราคาตัวอื่นด้วยนะฮะ อ่ะ ตัวนี้อีเวนต์แต่ว่าไม่ลดเปอร์เซ็นต์นะครับ แสดงว่าเราโชคดีมาก อ่ะ สกูตตี้แซลมอนอีกแล้ว ไปเช็คอีกรอบ อู้ มาแล้วครับ ลบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะตัวเดิมนะ ตัวอื่นน่าจะเปอร์เซ็นต์ไม่เท่านะ ขอ perfect โอ้ หลุดแล้ว โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ต่างกันมากเลย เก้าสิบ นี่ไม่ขยับเลยครับ อุ้ย แล้วลดทีลดหวบเลย แล้ว resilience เราไม่สู้เบ็ดเมื่อกี้ด้วยครับ แต่ว่าดีตรงที่ถ้าติด Heavenly คือเงินคูณห้าเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ตัวนี้จะติดให้เราหรือไม่ มันจะจบที่ตรงนี้หรือไม่นะครับ โหนานมากอะเป็นนาที มา Heavenly หรือเปล่า ไม่เป็น Heavenly ด้วย อื้อหือ และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรายังไปต่อได้ เรายังไหว อู้ มาแล้วครับ โอกาสที่สองของเรา ไม่นานมากนะ ผมหย่อนเบ็ดไป สิบกว่าทีได้นะครับ แต่ว่านานตอนจับนี่แหละ ก็ต้องจับบ่อยๆนะครับ จะได้จำ pattern ได้ ปลาแต่ละตัวนี่มี pattern เป็นของตัวเองนะครับ อย่างใครแบบว่าฟาร์มเวลบ่อย ตรงบ่อปลาทองนะครับ ก็จะรู้ว่าปลาทองมันแบบ พยายามจะไปอีกทางนึงแต่มันไม่ไปนะครับ อ่า มันจะมีแบบว่านิสัยของมันอยู่ อย่างตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่าไม่ดิ้นเยอะเท่า ปลาทองจะแบบว่าพุ่งสุดลงสุดเลย ถ้าใครจะฟาร์มตรงนี้จริงๆนะ ผมว่าแนะนำเป็น Tempest Rod ดีกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า ลบ เก้าสิบ นะครับ คือเปอร์เซ็นต์มันต่างกันนิดเดียวก็จริงนะครับ แต่ว่าในทางที่แบบ เก้าสิบ อะ ในความรู้สึกคือมันเยอะมากนะครับ อ่า อันนี้ขนาดเพิ่ม Resilience มาแล้วนะ ติด Heavenly หรือเปล่า ไม่ติด ไปตัวอื่น มาอีกตัวแล้วครับ ตัวที่สามของเรา ตัวที่สี่ ใช่ ตัวที่สี่ มา โอ้ ก็ยังไม่ติดนะครับ ไม่เป็นไร ยังไปต่อได้อยู่ เอา แล้วฝนตกด้วย อย่างนี้ลาวาจะกลายเป็นหินไหมครับเนี่ย ไม่ใช่ละ คนละเกม เหมือน Heavenly มันจะยาก ได้ยากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ไม่ค่อยติดเลยนะครับหลังๆ มาแล้วครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราจะได้หรือไม่ ดีนะเหยื่อไม่หมดก่อน โอ้ ในที่สุด ตีสักที เฮเวอรี่ เราไปดูราคากันดีกว่า ได้มาแล้วจ้า เดี๋ยวนะ ผมกด spacebar ไม่ได้ ผมกด spacebar ไม่ได้ ผมโดดไม่ได้ <laughs> ผมโดดไม่ได้ อ่ะ ใช้หอยแล้วกัน โอเค อ้าว ผมเป็นไรอ่ะ ทำไมผมโดดไม่ได้ครับทุกคน อ้าว โดดได้แล้ว อ๋อ เปิดกระเป๋าอยู่โดดไม่ได้เหรอ เอ๊ะ อันนี้เพิ่งรู้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแปลกๆ เรือพ่อค้าเขาเพิ่งมาใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้เขาดิฟใส่ท่าเรือใช่ไหม หรือผมนอนน้อยแล้วตาฝาด เปิดกระเป๋าอยู่โดดไม่ได้เหรอ ตัวธรรมดาเนี่ย จะอยู่ที่ สองหมื่น ใช่ไหม อ่ะ ลองดู ขายไป อันนี้ สองหมื่นสองพัน นะครับ น้ำหนักปกติเลยนะ อันนี้น้ำหนักต่ำนิดนึงนะครับ ก็ได้ยัง ยัง หมื่นห้าพัน อยู่ ก็ถือว่าโอเค ถ้าตามทฤษฎีแล้วเนี่ย ที่เราคำนวณไว้นะครับ Heavenly คูณห้า จาก สองหมื่น ก็จะเป็น หนึ่งแสน ใช่หรือเปล่า ให้ดูชัดๆ ไป อู้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ฮะ อันนี้คือน้ำหนักต่ำนะ พันสามร้อย เมื่อกี้ ตัวที่เราตกได้ปกติจะอยู่ที่ประมาณ พันสี่ร้อย นะครับ อันนี้ พันสามร้อย ติด Heavenly เก้าหมื่นเจ็ดพัน แสนหนึ่งนั่นเองนะครับ โอ้โห แต่ถามว่าจับยากไหมก็ยากนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนะนำให้ใช้เบ็ด Tempest นะฮะ ที่ได้จากการทำภารกิจของ Atlantis นะครับ นี่ lure speed เยอะนะครับ luck ก็พอใช้ได้ control ก็ระดับหนึ่งนะครับ ดีตรงที่ Resilient เยอะนะครับ แล้วก็ passive มันคือเนี่ย จับปลาไวขึ้นนะครับ ไอ้หลอด speed เนี่ย มันเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เร็วขึ้นไหมก็เร็วขึ้นเยอะอยู่นะ ใช่ Resilient เยอะด้วยครับ ใส่เหยื่อไปก็โอเคละ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครยังไม่กด sub ฝากด้วย ใครยังไม่กดไลค์ก็ฝากด้วยเช่นกันเลยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ